ครับก็สวัสดีนักศึกษานะครับนะต่อมาเรามาดูในตัวอย่างที่ 17.1 นะครับนะซึ่งในตัวอย่างนี้เป็นการหาเวลามาตรฐานนะครับนะเวลามาตรฐานนี่โจทย์นะครับนะได้มีการกำหนดให้ไอตัวค่าเผื่อมานะครับนะค่าเผื่อนะ <coughs> มีอะไรบ้างนะครับนะในตัวอย่างนี้นะ เขาบอกว่าไอตัวค่าเผื่อเนี่ยที่เขากำหนดมาให้นะครับเป็นค่าเผื่อบุคคล 24 นาทีนะครับนะค่าเผื่อเตรียมงานนะค่าเผื่อเก็บงานนะครับนะ10 นาทีค่าเผื่อพักทานกาแฟนะครับนะ10 นาทีนะ มีค่าเผื่อที่เกิดจากการซ่อมบำรุงนะครับนะ20 นาทีนะมีค่าเผื่อจากการรับใบสั่งงาน5 นาทีนะครับซึ่งรวมค่าเผื่อทั้งหมดเนี่ย <coughs> เป็น 63 นาที <coughs> นะตัวนี้คือเป็นค่าเผื่อรวมนะครับที่จะเอาไปใช้นะแต่แล้วเนี่ยตัว ในการจับเวลานี่นะครับมันมีไอตัวงานเนี่ย นะครับในตัวงานเนี่ยมันมีงานย่อยนะครับออกมาด้วยกัน5งานย่อยนะ5งานย่อยนะครับแต่ละงานย่อยเนี่ย นะมีการงานย่อย A B C มีการจับเวลามา10 ครั้ง <coughs> นะ อันย่อย D กับD เนี่ยนะครับนะมีการจับเวลามาที่มีความถี่1ต่อ5นะครับ1ต่อ5นะเสร็จแล้วฟาร์มย่อย E มีการจับเวลาที่ความถี่1ต่อ20ของฟาร์มของงานย่อย A B C นะครับนะ <coughs> ต่อมาเรามาดูว่าเราจะหาอะไรต่อนะครับนะจะหาอะไรต่อนะต่อมาเราจะหาค่าเฉลี่ยตัวนี้นะซึ่งมันจะเท่ากับอะไรเท่ากับ ทุกตัว บวกกันแล้วก็หารด้วยจำนวน ครั้งนะครับนะจำนวนครั้งนะแต่ว่าปัญหาของมันก็คือ <coughs> อะไรครับไอ้ครั้งที่9นี่นะเห็นไหมครั้งที่9เนี่ยนะมันมีเครื่องหมายดอกจันอยู่นะครับแสดงว่าตัวนี้คือมีปัญหาใช่ไหมนะตัวอย่างเช่นว่าตัวชิ้นงานตกนะหรือ เครื่องมือหล่นนะครับนะจากการจับเวลานะครับนะทำให้เวลาที่เราจับมาเนี่ยนะครับนะสูงกว่าปกติซึ่งเวลาตัวนี้เราจะไม่เอามาคิดนะไม่เอามาคิดคำนวณนะครับนะในการหาเวลามาตรฐานนะครับ <coughs> นะ ตอนนี้ตัว RT ตัวนี้นะครับนะ ก็เอาแต่ละตัวนะครับมาบวกกันใช่ไหมยกเว้น9นะครับบวกกันนะครับนะบวกกันและหารด้วย9นะครับนะเพราะมีครั้งที่9เราไม่มาคิดใช่ไหมตัวนี้นะครับไม่มาคิดนะ ก็จะเท่ากับอะไรครับเท่ากับ 0.166 นะครับ นะตัวแรกนะครับนะตัวที่2นะบวกกันนะครับนะแล้วหารด้วย10นะเท่ากับ 0.248 นะ ตัวที่3นะครับนะบวกกันใช่ไหมนะแล้วหารด้วย10นะครับนะเท่ากับ 0.08 นะ087 นะครับ <coughs> นะ ครั้งที่4นะครับนะครั้งตัวนี้ ที่กันจะดีนะ 0.84 บวก 0.86 นะแล้วหาร2นะครับนะเท่ากับ 0.85 นะอันนี้ก็มีแค่อันเดียวใช่ไหมก็หาร1นะตั้ง 1.25 เท่าเดิมนะ <coughs> ต่อมาที่ตัวค่าเรตติ้งนะครับค่าเรตติ้งเนี่ย 80% นี่คือเท่ากับ 0.8 นะครับ100เท่ากับ1นะ85เท่ากับ 0.85 นะครับ90เท่ากับ 0.9 นะ90เท่ากับ 0.9 นะครับดังนั้นค่า normal time หรือว่าค่าเวลาปกตินะครับตัวนี้จะเท่ากับค่า ค่าเฉลี่ยคูณด้วยค่า เรตติ้งนะครับนะหรือว่าค่าเฉลี่ยคูณด้วยค่าองค์ประกอบการประเมินนะครับนะซึ่งค่านี้จะเท่ากับ 0.166 คูณด้วย 0.8 นะจะเท่ากับ 0.133 นะ ต่อมาตัวนี้ 0.248 คูณ 1 นะเท่าเดิมนะครับ 0.248 เท่าเดิม <coughs> นะ 0.087 คูณ 0.85 นะครับเท่ากับ 0.074 <coughs> นะ ส่วนค่านี้นะครับนะค่านี้เนี่ยมันมาจาก 0.85 นะ 0.85 นะครับ นะคูณด้วย 0.9 และคูณด้วย1ส่วน5นะครับ จะเท่ากับ 0.153 นะครับ 1.153 <coughs> นะ ใส่เลยนะครับ 0.153 นะต่อมาก็คือตัวนี้นะค่านี้นะครับเท่ากับ 1.25 คูณด้วย90นะ 1.25 คูณด้วย 0.9 นะ คูณด้วย1ต่อ20นะครับเท่ากับ 0.056 นะ 0.056 นะครับนะ ได้แล้วนะครับนะ เสร็จแล้วสุดท้ายทุกตัวเห็นไหมตัวนี้คือ NT รวมต้องหานะครับ NT รวมต้องหาก็ทุกตัวนะครับบวกกันเท่ากับ 0.664 นะตัวนี้คือค่า NT รวมนะครับ โอเคไหม <coughs> นะ ต่อมาเราจะหาเวลามาตรฐานนะครับ หาเวลามาตรฐานนะ เวลามาตรฐานนะเท่ากับเวลาทั้งหมดหารด้วยผลผลิตต่อกะ เวลาทำทั้งหมดใน1วัน นะใน1วันนะครับหารด้วย ผลผลิต ต่อกะนะอันนั้นผลผลิตต่อกะนะครับ <coughs> นะ แต่ปัญหาของเราก็คือผลผลิตต่อกะยังไม่รู้นะครับนะซึ่งผลผลิตต่อกะนี้นะครับนะเท่ากับ เวลาทำงานจริง หารด้วยอะไรครับนะหารด้วยเวลาปกติรวมนะดังนั้นคุณต้องหาอะไรก่อนคุณต้องหา เวลาทำงานจริงก่อนใน1วันนะครับ นะเวลาทำงานจริงนะครับนะ เวลาทำงานจริงเท่ากับเวลาทั้งหมดนะก็คือ480ลบด้วยค่าเผื่อนะครับซึ่งตัวนี้เป็นค่าเผื่อรวมใช่ไหมลบ63เท่ากับเท่าไหร่ครับ417นาที นะต่อกะตัวนี้คือทำงานจริงนะต่อวันนะครับนะต่อกะหรือต่อวันใช่ไหม ต่อมาเราจะได้ว่าผลผลิต นะมาตรฐานนะ ผลผลิตมาตรฐานเท่ากับ เวลาทำงานจริง ก็คือ417นะหาอะไรครับหาด้วยเวลาปกติรวมหาด้วย 0.664 นะก็คือเวลาปกติรวมนะ ก็จะเท่ากับผลผลิตมาตรฐาน นะ ตอนนี้เดี๋ยวอาจารย์เขียนให้ เขียนใหม่นะ เวลา ทำงานจริงหารด้วย เวลาปกติรวมนะ เวลา ปกติรวมนะครับนะก็เท่ากับ417หาร 0.664 เท่ากับ600เท่าไหร่ครับ28ชิ้น นะ ชิ้นต่อกะนะ ก็ใน1กะใน8ชั่วโมงนี้นะครับนะเราสามารถผลิตได้เท่าไหร่ครับ628ชิ้น นะครับนะ ดังนั้นเวลามาตรฐานเท่ากับ นะ เวลาทำงานทั้งหมดใน1วันก็คือ480นาที หารด้วย ผลผลิตมาตรฐาน นะ ซึ่งผลผลิตมาตรฐานเนี่ยเท่ากับ628 ชิ้นต่อกะนะครับก็จะเท่ากับ 0.764 นาทีต่อชิ้นนะครับ นาทีต่อชิ้นนะตรงนี้ก็เราก็สามารถที่จะ คำนวณหาตัวเวลามาตรฐานต่อชิ้นได้นะครับว่าตัวเวลามาตรฐานเนี่ยต่อชิ้นเนี่ยได้ กี่ชิ้นนะครับนะ แล้วก็เราสามารถที่จะตอบได้นะครับว่า ใน1วันเนี่ยเราสามารถที่จะผลิตได้จำนวนกี่ชิ้นนะครับนะเพราะว่าบางครั้งเนี่ยเวลาที่ลูกค้าเนี่ยนะครับนะเขามาสั่งงานนะครับนะเราสามารถที่จะตอบเขาได้นะครับว่า ตัวออเดอร์ที่ลูกค้าสั่งมาเนี่ยเราสามารถที่จะผลิตได้เสร็จภายในกี่วันนะครับ <coughs> นะและอย่างถ้าเรา ไม่สามารถทำได้นะครับนะเราก็จะมีการปรับแผนใหม่นะครับไปทำ OT ไปจ้างพนักงานเพิ่มตัวนี้คือแล้วแต่ว่ากลยุทธ์นะครับนะของแต่ละคนจะเอาไปใช้ยังไงนะครับนะก็ สำหรับคลิปนี้ก็อาจารย์ขอจบเพียงเท่านี้นะครับนะก็นักศึกษาไปทบทวนนะครับนะแล้วก็ดูให้ดีนะครับนะแล้วก็ โชคดีในการสอบนะครับนะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ